สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีดูมนุษย์นะครับจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศที่นครนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเราทำเรื่องแบบสบายๆเพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วเป็นวันเข้าพรรษานะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมเพื่อสังคมส่วนหนึ่งที่นำบุตรหลานมาเที่ยวที่นี่สำคัญที่คือวันนี้เราจะมาปลูกป่ากันครับแต่ก่อนไปครับกองทัพเดินด้วยท้องครับบรรยากาศด้านหลังนี้นะครับเป็นบรรยากาศข้างถนนฮะไก่ย่างที่อร่อยมากของจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่าช่วงภาคบ่ายเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อสังคมนะครับสำคัญยิ่งก็คือเป็นการแบ่งปันความรู้สู่สังคมแล้วก็ไม่พอครับเราอยากทำคุณงามความดีวันนี้ให้กับนครนายกโดยการไปปลูกป่านะครับภาคบ่ายนี้นะครับแน่นอนครับวันนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับขอพักสักครู่หนึ่งเพื่อจะทานอาหารอร่อยๆกันนะครับแล้วเราก็จะพาพวกเราทั้งหมดเลยเนี่ยบุตรหลานเนี่ยนะครับทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นครนายกนั้นคงจะมีภารกิจกับพวกเรามากพอสมควรครับสำคัญยิ่งอย่าลืมนะครับพาบุตรหลานมาเที่ยวพาบุตรหลานมาชื่นชมพาบุตรหลานมาออกกำลังกายพาบุตรหลานมาแบ่งปันความรู้สู่สังคมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับวันนี้ฮะคุณน้องบอสน้องอาร์ม น้องอิกก็มาด้วยสำคัญยิ่งคือบิ๊กก็มานะครับแล้วก็ไข่ฟุกลูกสาวผมอยู่ในรถครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศที่แท้จริงของน้ำตกฮะว่าเป็นยังไงแล้วก็เรามาดูบรรยากาศของนครนายกนะครับว่าอยากทำความดีสู่สังคมนั้นเราจะทำดังต่อไปนี้ครับติดตามสักครู่นะครับ